นี่ ในรถนี่
แปดเหรอไม่น่าทันว่ะ
ชน ชน airdrop พอดี
เอาเอาเอาเหรอครับ
อ่าใครใครใครอยู่ตู้บ้างบอกหน่อย
ใครอ่ะ
บองบอง
มึงพูดสิมึงพูดสิ
สวัสดีสวัสดีครับพี่
เออลองพูดคุยกันก่อน
พี่พี่พี่ยายาพี่
ไอ้ทอมเหรอ
ครับพี่สวัสดีครับ
ทำไมทอม
เนี่ยไอ้ควายมึงพูดแค่นี้มันก็จำมึงได้แล้วไม่มีใครลืมมึงเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ผมผมไม่กล้าทัก
ทำไมอ่ะบอส
คือมันเข้ามาเล่นนานแล้วแล้วมันไม่มันมันบอกว่ามันน้อยใจคนในแก๊งจำมันไม่ได้เลย
ทำไมจำไม่ได้ผมก็จำได้นี่ไงไอ้ทอม
เออแต่ไอ้บ๊อบจำได้นะหัวหัวนะจำได้หมดเลย
จริงบอส
<coughs>
แม่ผมเจอมันทุกเช้าไอ้ทอมอ่ะแต่ก่อนอ่ะ
จำได้นะทำไมอ่ะ
มันก็เข้ามาบ่อยใช่
เออไอ้เหี้ยมึงพูดสามคำไอ้บ๊อบก็จำมึงได้แล้วแล้วมึงหลอนอะไรมึงเนี่ย
เออผมคิดเยอะไปครับบอส
อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อโอ้ย
มันเป็นมันเป็นโรคเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยมันมันอะไรเนี่ยมันเหมือนกลัวพวกกลัวสังคมอ่ะไอ้บ๊อบเหมือนไม่กล้าออกจากบ้านอ่ะ
ไม่ ผม
มึงเป็นอะไรเนี่ยทอม
เปล่าพี่ผมทำตัวไม่ดูครับผมดีใจพี่แป๊บนึงนะ ผมจะร้องไห้
เป็น มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่คือคนในแก๊งอะจำจำมันไม่ได้เลย
เปล่าพี่เปล่า
ไม่ก็คนในแก๊งบางคนเขาก็ไม่ได้รู้จักมันไง
ใช่พี่เขาเขามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออ แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อเปล่าพี่ผมผมตึงนิดนึงพี่
เออ
กูถามมันว่ามึงไม่เล่นนานแล้วทำไมมึงไม่ snipe มาหากูบ้างมันก็บอกว่ามันมันกลัวโดนเด็กหลับไป ก็แบบอยากมีแสงอยากมีบทเที่ยมันเป็นอะไรไปแล้วอ่ะแต่ก่อนมันไม่เป็นอย่าง
จริงพี่เหมือนมันเหมือน
มึงไม่เคยเป็นอย่างนี้นะทอม
นี้นะเนี่ย เออมันมันหวั่นอะไรเนี่ย
เหมือนผมอยากมีซีนนะพี่ผมไม่รู้ผมคิดเยอะไปครับพี่ ผมไม่ค่อยกล้าทักเขาพี่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยเหี้ยไม่งั้นไอ้นายโดนเละแล้ว
<laughs>
<laughs> หลอกเล่น
ทุกวันนี้มันก็โดนอยู่เพื่อน
เออมันโดนอยู่นะทุกวันเนี้ย
<laughs>
ดีดีใจครับพี่ที่ที่พี่จำผมได้ครับ
เออก็ดีใจ แล้วมึงไปอยู่แก๊งอะไรเนี่ยไม่เห็นมาบอกมากล่าวมามึงก็ไม่เห็นมาทักเลยวะ
ผม ผมไม่กล้าทักพี่อะแล้วผมผมอยากหาแก๊งผมไม่รู้จะอยู่แก๊งไหนอะพี่แล้วผมเขารับสมัครผมก็เลยไปสมัครเข้าครับ
เอา แล้วมึงมีอาวุธอะไรบ้างตอนเนี้ยทอม
ผมฟาร์มยี่สิบสี่พี่ผมขึ้นผมเพิ่งตีวอลติดไปครับผมมีปากหลามกับไม้เบส ผมผมตีมีดมันไม่ติดอ่ะมันแพงมากเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่พี่ผมเล่นได้เจ็ดยี่สิบวันแล้วพี่
ฟาร์มยี่สิบสี่นี่ฟาร์มยี่สิบสี่กี่วัน
ประมาณประมาณสิบกว่าวันแล้วพี่ นอนนอนจนเจ็ดโมงครับพี่ตื่นสิบเอ็ดอ่ะ
เอาดีๆทอม
สาระพี่ผมผมผมอยากให้แก๊งที่ผมอยู่อะพี่แบบ ขึ้นไปเป็นไปเป็นสี่ แบบเสาหลักอะพี่แล้วก็ไปตีกับพวกพี่อะ
เพื่อเหี้ยอะไร มึงพาเขาไปลำบากทำไม
เอาเราจะได้รันรันไงพี่เราจะได้รันรันกันไง
มึงถามเขาหรือยังเขาอยากทำกับมึงไหมน่ะไอ้อย่างนั้นน่ะ
ผมไม่รู้อะพี่แต่ว่าคนที่มาเล่นส่วนใหญ่ผมผมคิดว่าเขาน่าจะแบบเป็นอันดับหนึ่งของที่นี่หรือเปล่าพี่
ที่ไหน
ที่นี่ไงพี่
ไม่ถึงอะไร
หมายถึงแก๊งอันดับหนึ่งอะพี่ ผมเดี๋ยวผมรีบไปพี่
แล้วทำไมมึงไม่มาทักมาอะไรวะน้องจะได้เออมาอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยกูก็หาคนอยู่
เอาดีๆพี่
เออ
ไม่เป็นไรพี่เหมือนผมเป็นภาระอะพี่ถ้าผมไปอ่ะผมพูดจริงๆเลย
เอา เอา
เหมือนผมเป็นภาระแก๊งอะพี่ผมไม่อยากเป็นภาระใครอะพี่
บอสผมว่ามันมันมันเป็นคนคิดลบเกินไปแล้วเนี่ยเอาสาระเลย
จริงพี่ตอนผมลองดูตัวเองตอนที่ผมเคยอยู่กับพวกพี่มาเหมือนผมแบบ ทำอะไรก็ช้าพี่แบบเหมือนเอออะพี่ไม่พัฒนาสักทีอะ
หมายถึงอะไร skill เหรอหรือว่าอะไร
ทุกอย่างเลยพี่แบบ
เอาแล้วไม่แล้วทำไมทำไมไม่ไม่พัฒนามันเป็นเพราะอะไร
การตัดสินใจ อะไรเงี้ย ผม นั่นแหละพี่เมื่อก่อนผมติดคอนเทนต์มากไปอ่ะแล้วแบบ แล้วตอนนี้ผมกลับมามันหายไปปีนึงอ่ะมันฝีมือก็กากเลยพี่สู้ใครก็ไม่ได้
ตอนนั้นมันโหดไม่ใช่เหรอสมัยมึงเอฟอะ
โหมันมันมันนี่มันเดินคู่กับนี่เลยทอมเจี๊ยบอะทอมเจี๊ยบอะบอสนั่นปะไอ้ทอมไอ้เจี๊ยบอะ
อืม
แล้วฮานยังอยู่ไหมพี่ฮาน
ฮานอยู่ฮานอยู่ฮานกลับมาอยู่แล้ว
เอาดีๆพี่
เออมึงจะกลับมาอยู่ด้วยกันไหมล่ะ ทำอาวุธมาดิ ขยันฟาร์ม มึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมีพวกพาพาเล่น training มันจะได้แบบฝืนไวมันอยู่คนแบบคนเก่งๆอ่ะ กูไม่ได้หมายถึงกูนะ
ผมก็อยากพูดนะพี่มันมันมีปัญหาอีกอย่างหนึงที่ผมไม่เนี่ย
ฮัลโหลพี่บ๊อบ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่
ครับครับ
ตึกใหญ่ไหม
อะไรนะ
ใหญ่ไหม
อะไรนะ
โคตรดังตึกใหญ่ไหมพี่ตึกเนี้ย
คืออะไรเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
ผมเองผมเองไอไอ
ฮะ
ไอ
มึงใครเนี่ย
พี่ผมไหมเนี่ย เอไอ
อ๋ออีเจทำไม
เออตึกใหญ่ใช่ไหม
ไม่รู้ทำไมมีอะไร
ไม่เอลมามันไม่ออกไอโอมามันออกเหรอ
เออจะเอาโอมาพักเนี่ยแล้วเจว่างไหมล่ะ
ว่างตึกเดียวพอ
มึง มึงมาคุยกับบอสดิบอสอยู่ด้วยเนี่ยตู้เขียว
ใช่เหรอ
เออมาคุย
ตู้เขียวเหรอตึกเดียวนะ
เออ
เย่
เหมือนกูขอ เหมือนกูขอมันไอเนี่ยบอสอีเจโทรมาศึกใหญ่ไหมแต่ผมเล่นดีเดียวนะเหมือนแบบเหมือนง้อมันอยู่อะตอนเนี้ย
โอ้มึงเออเนี่ยเออ
เหมือนกู
ไม่เอาดีเราจะไม่รับเป็นคนนี้นั้นไม่ใช่เหรอเราจะรับคนที่อยู่ตลอดดีไม่เอา
ใช่ไอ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 แล้วไอทอมมึงปิดเทอมหรือว่ายังไงเนี่ยตอนเนี้ย
มันไม่ว่าง
คือผมว่างยาวถึงปีหน้าเลยพี่แบบจนกว่าผมจะเข้ามหาลัยอะพี่
เอาดีๆแป๊บนึงนะ
เฮ้ยไปดอกกันดีกว่าเฮ้ย
มันเล่น airdrop อยู่บอส บอสทำไงเนี่ยสงสารน้องมันนั่นเนี่ย
เฮ้ยพี่หลอดพี่หลอดโดนหายแล้วพี่พี่หลอด
ไม่กล้าคุยกับเราไปแล้วอ่ะ
เออไปแล้ว
แม่บอส
Hello my boss.
ว่าไงตุ้ม
<laughs> คุยกับผม
นี่ไงพี่ไอจะจะเข้าแก๊ง
บอส ตึกใหญ่เหรอ
เอาตุ้งตุ้งไม่เข้าเหรอ
โอ้โห
อืม
โอ้โหได้บอส
นี่หนูให้เจ๊เข้าเลย
บอสไม่คุยเจบอสไม่คุยกับผมนะ ผมไม่คุยกับผมนะ
ไม่บอสคุยกับเจ๊หน่อย
คนอย่างมึงไงเจ๊ไอ้สัตว์ มึงโดนมึงโดนใบแดงเขาให้กลับมาเป็นตำรวจไอ้เหี้ยมึงอยู่ตำรวจจนเขาเขาต้องเอามึงออกอะมึงคิดเอาเองเหรอเจ๊ไอ้เหี้ยมึงต้องเป็นคนประเภทไหนอะ
ไม่ไม่ไม่อยู่เกินแล้วอยู่เกินแล้ว
<coughs> อยู่เกินก็เหี้ยนะอินบอกผมขอเอาออกนะ เอ ไอ เนี่ยผมไม่ไหวจริง ต้องเป็นคนแบบไหนอะเจ๊
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ครบแล้วไง
มึงขวางโลกมากเลยเนี่ยกูกลัวจะมีไอ้ไอ้งอกสองแบบ แบบมึงเนี่ยเข้ามาอยู่เนี่ย อีเหี้ย
เออดีว่ะ
ตัวแต่น้องมันไม่กล้าคุยไปแล้วเนี่ย
นี่ไงหนูส่งเจ๊
ทำไมหรอมีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรกันเนาะ
เรื่องอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีศึกใหญ่อะไรกันคือคืออะไรเกิดอะไรขึ้น
คือเออผมจะเล่าให้บอสฟังคือวันนี้เล่นตูนใช่ป่ะมัน
อ๋อไม่ต้องแล้วดูใน TikTok มาละ
เออนั่นแหละมันบัฟ
บอสดูในติ๊กต็อก
มันบัฟไอ้ไอ้คอปไอ้ล้าไม่หยุดเลยเฮียผมก็เลยใส่แม่งเลย แม่งตีตายแม่งบัฟไม่หยุดเลย
อ๋อเขาเขาบัฟแบบว่าตายอะไรแบบนี้หรือเปล่าพี่
มันล้อหลอกอะมันแบบเบ้งเบ้งเบ้งเฮียอะไรเงี้ย
อ๋อมันแบบเหมือนเหมือนหนูขี้หัวพี่บ๊อบแล้วก็พวกบิ้งอะไรแบบนี้เหรอใช่ไหม
ขอพูดเล่นหรือเปล่าแซวหรือเปล่า
มันมันทำอย่างบ่อยเลย
อืมบอสน่าจะไม่น่าเซลนะ
มันทำอย่างบ่อยเลย
แล้วหนูไปกดเข้ากิจกรรมอะไรเนี่ย
ตีตายมันก็เอามันตีตายมันก็เอาผมทนเห็นไม่ได้มันทำมือซ้ายบอสอะ
บอสสู้นะ ไข่ปูนค่ะไข่ปูน
ขอ พูดได้หรือเปล่าแซวเล่นน่ะ
ก็ผมก็ทำบ้างไงก็แซวเล่นเหมือนกันหยอกเหมือนกัน
ถามไม่หายเลยว่าจะเล่นไหม
โอ้ถ้างั้นไม่ต้องถามแล้วรู้คำตอบแล้วล่ะ
<laughs> โอ้ถ้าวันนี้ไม่ติดว่าวอซีวันสุดท้ายนะไอ้เหี้ย
เออบอสผมได้ เอ ดับเบิลยู มาด้วย
โอ้มี snipe ด้วยกูอยาก snipe ไปลงแตกแหละวันนี้
มันไม่ยากหรอกบอส เราก็ไปเล่นวอร์ซีกันก่อน เล่นเสร็จแล้วก็เข้ามาใส่ เดี๋ยวเราจะหัวร้อนจากวอร์ซีก่อนแล้วเราก็จะมาระเบิดลง
<laughs> เอาไงเนี่ยเรื่องนี้เอาไงเนี่ยมันมันมีกระตือรือร้นอะไรไหมที่เรียกมันว่าไง
มันมันไม่รู้นะมันก็ดูแบบ
ได้คุยกันปะ
ผมว่ามันเหมือนกับว่าใครแบบใครขึ้นก่อนก็ไปไปยื่นมาอะไรประมาณเนี้ยทรงประมาณเนี้ยตอนเนี้ย
<laughs> ส่งประมาณนี้
ใช่ใช่ใครใครใครขึ้นก่อนอะมีอารมณ์ก่อน
บอกให้ไอ
ไอ้มันกู
ก็ไปยื่นมา
ชักคุยกับกรูดี้กรูอุตส่าห์จะมาเล่นให้ฟอร์มเยอะ
กูพูดตรงๆแล้วมันเหมือนช่องโหว่นะเหมือนเกี่ยงกันยืดแล้วนะตอนนั้น
มันก็ไม่ได้เกี่ยงหรอก ผมว่ามันก็พร้อมที่มันเอกอะ
รู้แต่มันไม่อยากเสียตังค์ไงมันก็แบบเอ้ยมึงยื่นดิแล้วเราก็เฟยแบบเอ้ยมึง
ถ้าผมเป็นผู้ใหม่แล้วจะเข้า lk แล้วมีความพยายามผมมีโอกาส
แล้วเราจะยื่นทำไมอะเราตีกันเรื่องปกติก็ได้เข้าเข้าใจปะมันไม่จำเป็นต้องยื่นก็ได้บอสแต่มันเหมือนแบบ
ก็ยื่นดิสรุปก็ไม่ได้ตีกัน เออ
ฮัลโหล
เออมันมีเหลี่ยมมันมีเหลี่ยม
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ไปกิจกรรมมา
มันมีเหลี่ยมอะแบบมันมีเหลี่ยมอยู่ เออใช่ถ้าสมมติที่มันเรียกมันเรียกเราไปสภาใช่ไหม แล้วมันจะตีเราเรื่องที่เราบัฟมันใช่ป่ะเราก็บอกไปอยู่เราไม่ได้พูด มันก็ต้องยื่นอยู่ดีเว้ย
ใช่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 
นี่เป็นสงครามจิตอะใครแบบอยากเสียตังค์ก็นั่นน่ะ
เขย่าจิตกระชากใจเขย่าจิตกระชากใจ ไอ้ท่อมึงคุยกับบอสดีน้องไล่เจี๊ยบไปไหนเจี๊ยบอะเจี๊ยบเล่นอยู่ไหม
เรียกไปไปเรียนแล้วพี่
มึงเหงาเลยดิอย่างเงี้ยคู่หูไม่อยู่อะ
คู่หูผมฮานพี่
เอ้าเมื่อกี้กูถามว่าจำเพื่อนรักมึงได้ไหมมันบอกใครไอ้เจี๊ยบอะนะ มันไม่ได้พูดถึงมึงเลยนะ กูถามมันในอดอปเมื่อกี้สาระ
ผมน่าจะเป็น introvert พี่
กูพูดเรื่องจริงกูไม่ได้โม้ด้วย
กูว่ามีส่วนนะมันน่าจะเป็น introvert ตรงนั้น
ผมน่าจะเป็นหมาป่าเดียวดายพี่
ไอชัก
ว่างสล็อตหนึ่งเหรอบอส
เล่นไหมอุตส่าห์ลดตัวมาเล่นให้
จะกลับแก๊ง
โอ้โห
ลูกมึง
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับบอส
ครับ ไอ้นี่ก็ทิ้งแก๊งไปอยู่รีเฟกแล้ว
ไม่ใช่
เออมันทิ้งไปมันสายเลือดสีฟ้าแล้ว
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้ง
ไอ้ท่อมมึงไปทำอาวุธมาดิอยู่ด้วยกันดีกว่าน้อง บอสเขาให้อยู่แล้ว
ผมกลัวลำบากพวกพี่ครับ
มึงดูแบบมองเฮียอะไรก็ลบไปหมดเนาะชีวิตอะมันยังไง เออมึงมาน่าจะลำบากจริงอะไอ้เฮียอยู่ที่นู่นเหมือนเดิมแหละไอ้โง่
มีความพยายามผมเข้า lk ได้ไหมครับ
พอใจไหมคำตอบนี้
โอ้ป้าพูดงี้
ขอเบอร์ได้ไหมขอขอเบอร์ได้ไหมครับ
ขอได้มึงก็จะได้ไหมเฮียมึงก็บอกแค่ขอเบอร์หน่อย
อ๋อ
สองเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ด
เออไอ้ปืนจำไอ้นี่ได้ปะเนี่ยไอ้โง่เนี่ย
ไอ้นะบอส
จำไอ้โง่นี่ได้มั้ยเนี่ยไอ้
ใครอะ
ไอ้เสื้อน้ำตาลอะ
ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ไอ้มึงพูดดิมึงพูดดิ
ใครใครเสื้อน้ำตาล
นี่ไงฮัน
ยืนรอไหมมีฟอร์มเยอะฝีมือไม่ไหวกับกรูสักตัว
อะไรเนี่ย
เยสเสียงมึงเปลี่ยนเนาะ
เสียงเปลี่ยนนะ
เยสเสียง
เลิกดูบุหรี่แล้วเราเพื่อน
ไม่เคยดูเพื่อน ตอนไล่มึงออกแล้วใช่ไหมเนี่ยมึงจะกลับมาเล่นอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย กันเดือนนึงกูจะร้องไห้
บอสจำได้ว่าตอนที่มันไปปรึกษาบอสที่ที่บ้าน lk ที่แฟมอะ จะเรียนต่อหรือเล่นแก๊งดีอะ เนี่ยสุดท้ายมันเลือกเรียนต่อสุดท้ายมันโดนไล่ออกอะบอส
แบบนี้ครับพี่ท็อป
แล้วมึงลง มึงลงลง
น้องมันเรียนจบแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดตัวคืออะไรเพื่อน
น้องมันเรียนจบใช่ไหมแล้วก็ไปต่อมหาลัยใช่ป่ะ
มันล้อเข้ามหาลัยปีหน้าแล้วไงเนี่ยน้อง
จริงมหาลัยมัน drop ได้หลายปีแล้วนะแบบว่า ตอนไหนก็ได้
โควต้าเจ็ดปีครับ ออกมาอะไรมาเล่นเกมกี่ปีมาเป็นเรียน
มึงดูมึงดูไอ้นายมันหน้าด้านมันถึงตะวันนะมึงดูอ่ะ
ผมกลับได้ไหมครับพี่ชายสุดที่รัก
คือมึงใหม่ก่อนอะนายอะ
กลับได้ครับน้องชาย เอ็งไปอยู่ไอแซฟแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่พี่คนนี้ใช่ใช่คนที่แขนซ้ายลายมังกรไหมพี่
ใช่ ใช่
ทำมิ่งทำมิ่งหน่อยใช่ไหมพี่
คุยกับครูหน่อยจบกับครูทีหลังนะ
กล้องสิบแปดจอ
สวัสดีครับ
เอาไงเนี่ยถ้ามึงไป
ใช่พี่
มึงไปทำอาวุธมาแล้วก็ก็กลับมาอยู่กับบอดี้
อาจจะนี่ป่ะบ๊อบของไม่มีแบบรถไม่มีกลัวทำงานดำไม่ได้อย่างนี้
มีอะไร
กลัวมีส่วน
มีปากฉลามกับไมเบสเพื่อน
เออมึงเข้ามาเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวพยายามมารุกันเนี่ยมึงก็หายหมดแล้วปาน
ไปเริ่มต้นใหม่กันนะ
เออพร้อมกันเนี่ย
ไปเริ่มต้นใหม่กันนะ
มันตีติดยากนะพี่
ยากก็เฮียแล้ว
ไม่ยากนะผม
ไอ้บาสแป๊บเดียวได้แล้วเนี่ย ไอ้บาสได้ไหมบอกสามแล้วแป๊บเดียวเอง
เราไปกันดีกว่าครับ
นายนายนายตามไม่ได้ไปตีบอลดิ
เออมาตามแล้วครับยังไม่เข้ามาเลยตามมาแล้ว
บอส
เบอร์ส่วนตัวมันเลยเนี่ยต้องตามแม่งทุกวันอ่ะ
บอส บอสไหวไหมเนี่ยบอสให้นายตามเนี่ย
เอาตามจริงนะเอา
นายไปขอเบอร์โทรมันเลยนายต้องโทรสายตรงเท่านั้น
บอสฟักเดี๋ยวผมค่อยขอเฟซเกก็ได้
อืมเบอร์โทรเลย
ขยันโอเคบาสเดี๋ยววันนี้มาเข้าแทนไอไอโอมาเลยนะใช่ไหม
ต้องมา
ครู
เร็ว
ชักเมื่อยละ
บอสว่าไอเจ๊เราคุยด้วยบอส
คุยดิคุยดิคุยดิคุยเลย
คุยกับบอสเลยคุยกับบอสเลย
คุยเลยกูไม่เกี่ยวกู
เอ้า
กูไม่ได้ดูแลเรื่องตรงนี้แล้วเอาเลย
แล้วใครดูแล
โอ้ย
คุยคุยเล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 ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามคนดูแลเรื่องตรงนี้ให้ครับแป๊บนึง
เดี๋ยวมันเคมอีกเนี่ยบอสผมเข้าแก๊งมาชนะทีมเด็กได้บอสมันเคมแน่เนี่ยเนี่ย
ไม่แต่ถ้าถ้ามึงพูดกับกูว่ามึงจะมาแค่ story เดียวกูไม่เอาเจ๊อะอันนี้กูพูดตรงๆเลยกูไม่เอาเว้ย
ไม่ตอนที่แล้วไง
ไม่ถ้าถ้า story เดียวกูไม่เอาเว้ยกูต้องการทำ gen ที่มันอยู่ยาวๆละ
แมงดาแมงดาแมงดา
เดี๋ยวลุ้นนะครับหลังจบดีนี้มีคนออกแก๊งไหมเรามาลุ้นกันนะครับ
แล้วหนูก็รอเข้าแล้วหนึ่งครับ
ไม่มีใครเอาโกคอยไหม
บอสถ้าคนออกผมจองสล็อตหนึ่งนะบอส
หนูหนูจองด้วยสล็อตหนึ่ง
จะมีคนออกบ่อยบ๊อบเจนนี้
ยังไม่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 รู้เหมือนกันครับ ยังไม่รู้
แพ้แบบแพ้ขาดขาดอาวุธหายริม
ผมว่าไม่มีใคร
หมดไปเลิกเล่น FiveM
เจนี่ได้ไพ่มีกี่อันนะ
ไม่รู้แต่แต่พวกผมไม่น่าออกแน่นอนอะ
มันอันนี้แพ้อีกเพราะอะไรเงี้ย
ถ้าเอาให้เม็ดละหมื่นมีกี่อันอะสองสองเม็ดเหรอยี่สิบยี่สิบ
ไอ้เจ๊ไม่เอาเจ๊ถ้า story เดียวกูพูดตรงๆเลย ถ้า story เดียวกูไม่เอา ถ้าอยู่ยาวแบบน่าคิดหน่อยแต่ถ้ามึงแบบ story เดียวอ่ะขอเล่น story เดียวอ่ะไม่เอา
ถ้าอยู่ยาวแล้วไม่จ่ายตังค์แกงก็ได้อยู่
มึงใช้ชีวิตของมึงต่อเถอะไอ้เหี้ย